สวัสดีครับ หมูทดลองนะครับ วันนี้มาไม่ได้รีวิวนะครับ ไม่ได้รีวิวอะไรก็คือพอดีผมสงสัยอยู่ ก็เลยลองสมัครดูแล้วก็ลองดูว่าอันไหนมันดีกว่านะครับผมก็คือตอนนี้ ที่มันมีโฆษณาเยอะๆ ก็คือมี i iflix เหรอครับเขาเขาเรียกกันว่า iflix หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ลองใช้ฟรี สามสิบ วันนะครับ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ ดูวิดีโอที่บ้านนะครับในใน ในทีวีหรืออาจจะเป็นใน พี ซี นะครับโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆนะครับ มีอีกอันนึงนะครับ อันนี้ไม่ได้มีโฆษณานะครับ แต่ที่เมืองไทยน่าจะมีแล้วนะครับ netflix นะครับ netflix เหรอครับ ไม่แน่ใจนะครับ มันจะมีอันนี้นะครับ อันนี้ที่อเมริกานี่ดังมากนะครับ แล้วก็ถูกมากนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับ ที่เซเว่นเขามีขายอยู่นะครับ เป็นเป็นการ์ดผมเคยเห็นอยู่ โทษทีครับ Hollywood HDTV นะครับ อีกเว็บหนึ่ง แต่ว่าผมไม่สนใจอันนี้ครับ เพราะว่าผมคิดว่า คือวิธีการผมไม่แน่ใจว่าต้องซื้อบัตรนะครับ หรือเปล่าแล้วค่อยถึงจะดูได้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เป็นราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คือขี้เกียจออกไปนะครับผม <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะมีวิธีอื่นนะครับ แต่ว่าผมไม่สนใจเลยครับ แล้วก็คือผมว่ารายการมันก็น้อยนะครับก็เลยตัดออกไปเลยนะครับ ตัดออกไปเลย ตัดออกไปเลยนะครับโอเคก็เหลือ Netflix กับ iflix นะครับ ตอนแรกผมคิดว่า Netflix เนี่ยแหละ มาเมืองไทยแล้วเปลี่ยนชื่อเป็น iflix ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่นะครับ
โคละอันนะครับอ่าเดี๋ยวอันนี้ทดลองนะครับ อันนี้คือ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนใช่ไหมครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจจะลอง ถ้าเป็น standard นะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ดู อะไร เอช ดี ได้นะครับ แต่ Ultra เอช ดี ไม่ได้นะครับ อันนี้คืออะไรวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ <laughs> อืม เอช ดี ผมก็ไม่ได้ดูมากมายนะครับ ก็น่าจะ Basic นะครับ Basic ก็ สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าราคาเทียบราคาเนี่ย อันนี้น่าจะถูกกว่า แต่ผมไม่แน่ใจว่าข้างใน คือเขาไม่บอกว่ามันมีกี่เรื่องนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าต้องใช้อันไหนดีนะครับ แต่ว่าเขาทดลองใช้ฟรี สามสิบ วัน อันนี้ก็น่าจะมีฟรี สามสิบ วันนะครับ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวกลับ กลับไงวะ กลับไงวะ เดี๋ยวก่อนนะเลื่อนยังไงวะ นี่นะครับ join free for a month ก็คือฟรีหนึ่งเดือนนะครับผม เดี๋ยวผมลองสมัครดูแล้วก็เดี๋ยวเข้ามามาดูใหม่นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองคู่นะครับ ก็ สำหรับ iflix นะครับ อันนี้สมัครได้ง่ายมากนะครับ คือไม่ต้องป้อนอะไรเลย ก็มีอีเมลกับ password นะครับ มีอีเมลกับ password ก็สามารถที่จะเข้าชมได้เลยนะครับ ส่วน Netflix นะครับ ก็สมัครต้องใช้อีเมล password แล้วก็เกี่ยวข้องกับบัตรเครดิตนะครับ หรือไม่ก็เป็นเกี่ยวกับ PayPal นะครับ อันนี้ยุ่งยากนิดนึงครับ โทษทีครับพอดี <laughs> แบตมือถือจะหมดนะครับ เดี๋ยวผมขอชาร์จแบตมือถือก่อนนะครับ โอเค แต่ว่า Netflix เนี่ย ผมรู้สึกว่าดี เพราะว่าเขาจะเขาจะให้ติ๊กว่าเราชอบหนังอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เขาก็จะมาเลือกมาว่าคุณน่าจะชอบแบบนี้นะครับ หนังเนี่ยครับ list list ที่ เขา list มาเนี่ย ผมอาจจะชอบพวกเนี้ยเขาจะเลือกมาให้เลยนะครับผม โอเค ที่สำคัญคือผมยังไม่ได้ดูนะครับ ที่สำคัญคือมันจะมีซับไทยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมดูจิมแคร์รี่แล้วกันนะครับ อันนี้ของ อันนี้นะครับ ดูได้เลยหรือเปล่า ก็ช้านะครับ อ่า ดูไม่ได้นะครับ โอ้โห ดูไม่ได้ก็ไม่ดูครับ <laughs> Matrix อ่า ลองดูครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ดูได้ปะถ้าไม่ดูไม่ได้ก็ จบกันนะครับ ดูไม่ได้นะครับ โอเค ตัดออกไป กลับมาที่ iflix นะครับ อันนี้คือมันเป็น localize แล้วนะครับ เป็นภาษาไทยหมดแล้ว ผมคิดว่ามันต้องมีซับไทยแน่นอนนะครับ มีหนังไทยด้วยนะครับ มีหนังญี่ปุ่นด้วยนะครับ โอ้แม่เจ้ามี Romeo and Juliet ด้วย โอ้แม่เจ้ามี Romeo and Juliet ด้วย
โอ้แม่เจ้ามีโรมิโอแอนด์จูเลียต
ไม่ได้ดูมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูก่อน ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ น่าจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าดูได้ผมก็จะปิดหน้าหน้าตานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี copyright อยู่นะครับ เดี๋ยวผมเอาหน้าหน้าผมของผมไปก่อนนะครับอ๋อดูได้ครับ ดูได้ครับ โอเคเลยครับ เดี๋ยวผมกอไปก่อน ดูได้ใช่ไหมนะ นั่นครับ มี มีซับไทยด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับ แต่คุณภาพภาพนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่าอินเทอร์เน็ตมันช้าหรือเปล่านะครับ ก็คือข้อสรุปง่ายๆ ก็คือผมสำหรับผมนะครับ คนอื่นไม่แน่ใจนะครับ หนังสำหรับ Netflix เนี่ยคือดูไม่ได้ แต่หนังที่ หนังเยอะมากนะครับ หนังที่ดูได้จะเยอะมาก แล้วก็หนังใหม่ก็เยอะนะครับ ความรู้สึกนะครับ ส่วน iflix นะครับ ก็หนังที่จะดูได้นี่ค่อนข้างน้อย แต่มีซับไทยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ Netflix เนี่ยจะมีซับไทยหรือเปล่า ถ้ามีถ้าดูได้วันหลังเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ แต่สำหรับตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ย work นะครับ ฟรีดูได้ฟรีก่อนนะครับ หนึ่งเดือนนะครับ ถ้าหมดก็ unregist ไปก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าชอบก็ลองดูนะครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมจะไปยกเลิกก่อนนะครับ ดูได้หรือเปล่าเช็คก่อน แล้วก็ถ้าดูไม่ได้ก็ยกเลิกไปเลย ไม่งั้นเดือนหน้าเดี๋ยวเขาจะชาร์จผมนะครับ
โทษทีครับ พอดีมีเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ผมดูได้แล้วนะครับสำหรับ Netflix นะครับ ผมดูได้แล้วแต่ว่าณตอนนี้นะครับ ณตอนนี้เนี่ยไม่มีซับไตเติลนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ คือเราจะไม่มีนะครับ ผมเซตยังไงก็ไม่มีนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมย้ายขึ้นไปก่อนนะครับ เนี่ยครับ Subtitle จะไม่มีนะครับ Audio ก็จะเป็น English นะครับ ถ้าใครไม่เอา Subtitle เป็นภาษาไทย ก็ผมแนะนำว่าใช้อันนี้ครับ เพราะว่าเอ่อเรื่องเรื่องมันจะเยอะนะครับ หนังมันจะเยอะมากนะครับผม อันนี้ผมดูได้แล้วนะครับ ถ้าไม่จำเป็นต้องมีซับไทยนะครับ แต่ถ้าเป็นอยากได้มีซับไทยก็ผมแนะนำ iflix นะครับ เพิ่มเติมแค่นี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ